ทุกคนพร้อมแล้วนะพ่อเจอปลาช่อนนะครับทุกคน
ได้ไหม ได้ไหม
จับด้วยสุ่มนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ได้แน่เดี๋ยวพี่เพื่อนจะลงไปช่วยด้วย
คิดว่าเข้าไหมครับ
เข้าน่าจะเข้านะ
วันนี้เราจะกั้นคูน้ำระหว่างนี้ และระหว่างนี้สูบน้ำจับปลากันนะครับเพื่อนๆ
เราจะจับปลา พ่อ
โอเคครับพ่อลงมาแล้วจะให้พี่ปลื้มมาลุ้นด้วยกันครับระวังนะโอ้โอ้อย่าพุ่งมาอย่างนั้นสิ
โอ้ย มา
<laughs> ทุลักทุเลหน่อยนะครับ
ลุ้นด้วย
ไม่ยกนะเราจะต้องเอามือล้วงนะครับ
ใช่
ให้พ่อล้วงเลยไหม
ไม่พูดขอล้วงด้วย
โอ้
ได้ไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ
ไม่เห็นอ่ะ
เห็นปลาไหม
ไม่
มองดูก่อน
ไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะเปิด นี่ก่อนครับหรือว่าเขามุดดินลงไปแล้วหรือว่าเราไม่โดนเขา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เห็นตัวปลานะครับตอนนี้
พ่อจะเหยียบเนื้อขาหนู
นี่ตอนนี้เราลงมาที่โคลนเลยนะ
ได้ไหมอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วได้ไหมครับ
น่าจะได้อยู่ว่าเดี๋ยวว่า
ได้ไหมครับลองล้วงล้วงดูคนๆดู นี่นะครับ พอโยนมาจากระยะไกลโอ้
อุ้ย อุ้ยเหมือนได้เลยอ่ะได้ไหม
โด ไม่โดนเลยไม่โดนครับอุ้ยอุ้ย
ได้
โดนโดนปลาอะไรอ่ะ
โดน ปลาช่อนเหรอ
ไม่รู้ปลาอะไรอยู่ในนี้
มาไม่ไม่เดี๋ยวหนูขอขอล้วงว่าง
นี่นี่มีปลาอยู่ข้างในไม่รู้ปลาอะไรพอกดดินไว้แล้ว
ขอล้วง
มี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 ปลาอะไรสักตัวหนึ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
ลื่นๆ
ลื่นๆก็ปลาช่อนดิ
แต่ไม่ใหญ่เท่าตัวที่เราโยนนะที่เรามองจากระยะไกลนะ
เอ้ยเออจริงด้วยเออ
ปลาอะไร
เออไม่รู้อ่ะ
จะเหมือนปลาช่อนนะลักษณะ
มันโดนอ่ะ
แต่โดน
โดนตัวเลย
โดนตัวอยู่ในนั้นแหละ
เอ้ยเมื่อกี้โดนแล้ว
ใช่ปลาช่อนไหม
มัน มันหยิบไม่ได้
ใช่ปลาช่อนไหม
โอ้ยโอ้ยใช่ได้ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่เลย
แสดงว่าพ่อโยนแม่นนะเด้ นี่เราโยนจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ
โอ้ย
เฮ้ยนั่นไงอยู่อยู่อยู่
ได้ เอาว่าลองล้วงลงไป
มามาเดี๋ยวเพิ่มถือกล้องให้พ่อ
แต่ เผื่อเผื่อเผื่อมันเผื่อมันกระเด้งออกมา
ตอนนี้โดนคนอยู่
เพื่อจะดู
เฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างในได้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 
ได้ไหม พ่อระวังล่วง ล่วงไหม
เฮ้ยนั่นไงมันโดดให้เห็นแล้วเพื่อนๆ พอจับตัวได้แล้วอ้าวได้แล้วตัวหนึ่งเหมือนมีสองตัวด้วยนะ
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยได้แล้ว
นี่ไงตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งได้แล้วครับเพื่อนๆ
เอาเอาไม่มีอะไร
แม่มาแม่มา
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ที่ตอนส่องไม่ใช่ตัวนี้นะใหญ่กว่านี้นะแต่ก็ยังดีที่เข้า เอ
ใช่ตัวที่ปลื้มจับมาเมื่อวาน
๊ <laughs> ได้แล้วครับเพื่อนๆนี่น้องโปรด
นี่สวยมาก
สวยสวยสวยโอ้
นี่เลยไปช่อน นี่ แต่ เออใครจับได้ก็ไม่รู้นะคะ
โอเคครับ
ไปด้วย
เดินเครื่องแล้วครับเพื่อนๆเรากั้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่น้ำไหลแล้วนะครับ
เพื่อนดู
นี่นี่นี่พอเจอแล้วนี่นี่นี่สวยด้วยเหมือนปลากัดป่าเลยครับเพื่อนๆนี่อู้น้ำเต็มหัวพ่อเลย
โอ้โห
นี่ครับเพื่อนๆหางสวยด้วย
โอ้หางสวยเลย
หางสวยด้วยครับเพื่อนๆนี่อ่า แล้วก็ อ้าวส่งให้น้องโปรดไปเลยครับ
โอ๊ตโอ๊ตรับปลาหน่อย
อย่างน้อยปลาตัวที่สองเราได้แล้วนะครับ
เอ้ยปลาปลานี่นี่
ปลาอะไรปลาอะไร
เนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ปลากระดีเอ้ยไม่ใช่ปลากิมอีกตัวหนึ่ง ปลากิมตัวที่สองได้แล้วครับ อ่าเอารีบไปให้น้องโปรดเลยครับก่อนที่
อุ้ยสองตัวเลย
โอ้ยสองตัวเลยครับเพื่อนๆ
ปนมาได้สองตัวเลย
โปรดมารับปลาเร็วนู่นนู่นทางนู้นมีปลากระโดดอยู่แถวนู้นแล้ว
ใช่
โอเคได้สนุกครับได้สนุกครับ
ปนสองตัว
โปรดมารับนี่โปรดมารับแล้ว
เดี๋ยวนะ
ระวังหกนะ ดูไปพร้อมๆกันครับ มาครับมา ไปมาเลย
นี่
เอ้สวยเลยอ่าน้องโปรด
เหมือนเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลยนี่เราตักตรงนี้เจออีกนะครับ
สีสวยมาก สีสวยมาก
สีสวยมากเหมือนปลากัดเลยโอ้
อย่าอย่าอย่าหลุดนะ
อ้าวไปไหนแล้วครับ
นี่นี่นี่อยู่กับปุ๊
เฮ้หางสวยมากอุ้ยโอ้
แต่กี้เหรอเอากิม
ดูพี่เปิ้ม <laughs> ลุยเละมากเลยครับเพื่อนๆสนุกสนานกันมาก
โอ้โห ของพ่อดังหัวเลย
พอพี่เปิ้มสะบัดหญ้ามาใส่นะเต็มเลยครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับสนุกสนานกันครับ ธรรมดาครับการลุยโคลนก็ต้องเลอะโคลนเป็นเรื่องปกติครับ
ใช่
นั่นพ่อเห็นเหมือนปลาจะอยู่ใต้นั้นนะ ลองช้อนไหมครับ
ลองเลย หนูว่าในสวิงพ่อได้อีก
เนี่ย
สวิงใหญ่
เราเจอแต่ปลากิมเฮ้ยได้อีกแล้ว
ไหน
ปลากิมหรือปลากัดป่าครับในนั้นเลยอุ้ยสีอย่างสวยอ่ะ
เสียงสวย
เหมือนปลากัดป่าเพื่อนๆสีฟ้าเลยเพื่อนๆให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆดูก่อนพี่ปื้มสวยมาก
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
ตัวนี้สวยมาก
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มีปลาอยู่ในนี้
นี่นี่นี่
เอาสวิงมาด้วย
อุ้ย
มีปลาอยู่ในนี้เป็นเนื้อปลาช่อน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 ตัวใหญ่
เหรอ
ปลาช่อนหรือปลาหมอ
ใหญ่ขนาดไหน
ปลาช่อนหรือหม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 อหรือช่อนนั่นน่ะเห็นยัง
ยังไม่เห็น
เร็วเอาสวิงมาช่อนช่อนช่อนขึ้นมาหายใจแล้ว
อะ
ขึ้นมาหายใจแล้ว
ว้าวว้าว
ปลาช่อนปลาช่อนอ่าโอเค
อุ้ย
โอเคดูพร้อมกัน อุ้ยเข้าแล้วปลาช่อน
มีชอบตัวใหญ่ไหม
ปลาช่อนเพื่อนๆ เราได้ปลาช่อนสองตัว
เอาอีกแล้ว
เอา
เอาอีกนะ
อ่านี่ครับ โอ้ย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 หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาช่อนหายเลยครับเพื่อนๆหลุดแล้วเขามุดดินเลยอ่ะ
พ่อทำหลุด
ไม่งั้นจะเลิกแล้วเนี่ยปลาช่อนตัวสุดท้ายครับเราพลาดหลุดมือทีเดียวหาตัวไม่เจอเลยนะครับ เพื่อนๆจับปลาอย่าให้ปลาหลุดมือนะนั่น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 ดิ้นอยู่แถวนั้นแถวที่หลุดเลย
ดักก่อน มาเดี๋ยวบึ้ม
เราจิ้มลงไปในนี้เลย
พ่อเดี๋ยวบึ้มลงไปช่วยนะ
จิ้มลงไปเลย
เดี๋ยวลงไป
เราจิ้มไปมั่วๆเลย ว่าได้ไหมครับ
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆเราตัดสินใจโอเคนะครับเพื่อนๆเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราจะไม่หาต่อแล้วนะครับ
เลิก
เราหาไม่เจอนะครับเพื่อนๆปะ เดี๋ยวเราจะเก็บของขึ้นแล้วครับเพื่อนๆพอจะไปตักตรงด้านท้ายอีกทีนะตรงที่เราสูบน้ำเราจะเลิกแล้วครับหรือว่าพี่ปื้มจะลองตักในนี้ดู
ลอง
อ่าลองโอ้ยปลาปลาปลา
ไหน
ปลากิมอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนี่สองตัว สองตัวปลากิมมาจับไหม
กิน
มาจับไหม
มากินเหรอ
ปลากิมปลากิม
กิน
อีกตัวไม่รู้กระเด็นไปทางไหนอยู่แถวแถวนู้นนู้นนู้นเร็วเร็วรีบมาโอ้ยโดดออกไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โดดออกไปแล้วตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
อยู่ตรงนู้นปลายท่อปลายท่อตรงใบไม้สีน้ำตาลนั่นแหละ ตัวหนึ่ง เห็นยัง นั่นแหละนั่นแหละอย่าเหยียบแล้วจะเหยียบแล้ว น้ำน้ำท่วมเขาตัวเขาไปแล้วตรงใบไม้นั่นแหละนั่นแหละตรงแถวนั้นน่ะโดนไปแล้วนั่น นั่นแหละข้างหน้าหนูนั่นน่ะเอานั่นแหละอยู่ตรงมือนั่นแหละควานดู เดี๋ยวยังได้แล้วโอเคสองตัวนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่แล้ว สังเกตไหมครับปลากิมหางขาดแทบทุกตัวเลยน้องโชค
ใช่
เขาน่าจะกัดกินกันเองหรือว่าปลาช่อนตัวนี้แงบหางเพื่อเป็นอาหาร
ไม่ใช่นี่ดับเบิลจะดึงหนวดมันออกมาให้ดู
หนูรู้แล้วทำไมมันมีหนวดเพราะว่ามันเป็นปลา
มันแก่หรือเปล่าเพื่อไม่ดึงหนวดเขาหนวดปลาช่อน อีกตัวหนึ่งเราหาไม่เจอนะครับจนกว่า
จับได้แล้ว
เราขึ้นมาก็หาไม่เจอนี่ปลากิมทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันแล้วนะครับ
หนูชอบพามันลงเองตัว
ไปเลยเอ้า
เราต้องดีใจแน่เลยมีบ่อ
ตู้นะ
เอ้าเอ้าเอ้าไปแล้ว
ใหญ่อยู่โอ้ไปแล้ว
หนูชอบจะปล่อย
ต่อต่อต่อ
มันต้องปล่อยแบบนี้นะ
สรุปเป็นปลากิมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ปลากัดนะครับแต่สีเขาสวยมาก
บ๊ายบายหนูชอบเห็นมัน
เห็นมันด้วยเหรอ
มีน้องโชคมาช่วยปล่อยด้วยนู่นตัวนู้นตัวนู้นระวังระวัง
ไป
โอเคน้องโชคปล่อยไปแล้ว
เอ้าทำไมไม่ไป
เอ้ยตัวนี้ตายเหรอ
ปล่อยไปเลยแล้วเขารีบเขารีบหายใจไป
นี่
อย่าไปจับอีกสิครับ
ทำไมตัวนั้นทำไมตัวนั้นมันลงสระ
อ่าปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลย
เฮ้ยสวยมากเลย
ปล่อยไปแล้วก็เขาจะออกไข่ให้กับเราตอนหน้าฝนเราก็จะได้จับกันอีกครับเพื่อนๆตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
โอ้ตัวชอบจับเอง กระเต๊จับหางมัน ว่าตัวชอบ
ตัวสุดท้ายแล้ว
ไม่ค่ะเอา
โอเคลงไปหมดแล้ว
โอเค เย้
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคร
มันเอาหัวจมน้ำ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ับ
เดี๋ยวก่อนทำไมตัวนั้นมันลงช้า
ฝากกดติดตาม
ตามเป็นกำลังใจให้ด้วย
จังอ่ะ